ถ้าไม่กินอาหารเสริมนะครับหมายถึงโปรตีนที่สกัดเนี่ย กินเฉพาะอาหารจากธรรมชาติโปรตีนจากธรรมชาติได้ไหมครับ
อ่าเหมือนที่ผมเรียนไปตอนต้นว่า ข้าวกะเพราไข่ดาวเราได้โปรตีนเท่าไหร่ ต้องบอกว่าโปรตีน กรดอะมิโนละกันอ่ะอย่างนี้ละกันโปรตีนเนี่ยมันจะมีส่วนเล็กที่สุดเขาเรียกว่ากรดอะมิโนมีทั้งหมดยี่สิบชนิดแล้วก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นและไม่จำเป็น คำว่าไม่จำเป็นแปลว่าร่างกายสร้างเองได้จำเป็นแปลว่าต้องมาจากอาหารเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังจะต้องกินอาหารอยู่นะครับ แล้วก็ถามว่ากินอาหารธรรมดาเพียงพอไหมถ้าคุณกินไข่มันมีกรดอะมิโนครบเลยทั้งยี่สิบชนิด เพียงพอนะครับ
อืม
แล้วก็ กินเนื้อสัตว์ หรือว่าจะกินถ้าเป็นมังสวิรัติ กินผักกินถั่วหลากหลายชนิดหลายๆตัวรวมกันเนี่ย ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องกินเสริม เว้นแต่ว่าเราติดเตียง
อือฮึ
กินอาหารไม่ค่อยได้ นะครับ
ครับ
หรือว่าต้องการที่จะ บิ้วกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อเราอาจจะต้องเพิ่มกรดอะมิโนบางกลุ่มเยอะขึ้นเช่น
อือฮึ
พวก branched amino acid นะครับจากเวย์โปรตีนอาจจะต้องเพิ่มตรงนี้มากขึ้น
อือฮึ อืมคือถ้าเกิดคุณกินอาหารตามธรรมชาติหลากหลายอ่ะ สมมติกินถั่วหลายๆหลายแบบหลายสีก็มีมีโอกาสที่จะได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบไม่จำเป็นจะต้องกินจากอาหารเสริมอย่างเดียว
อ่าใช่ครับ ถ้ากิน
อืม
ยังกินหมูกินเป็ดกินไก่กินไข่อยู่เนี่ยโอ้ไม่ไปต้องเสริมเลยครับโปรตีน
อืมโอเคระหว่างนี้ถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับโปรตีนนะครับพิมพ์คำถามมาได้เลยนะครับ อ่ะข้อถัดมานะครับพี่หมอต้นเอ๊ะมีมีตรงไหนเสริมไหมครับพี่หมอต้น
อืม ไม่มีแล้วครับ